เย็นนี้มาหาดักหนู มากับน้องตั้มเนี่ย น้องตั้มแล้วก็น้องเบียร์อยู่นู้น โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่ดักกันก่อนเลยวันนี้มาเย็น นี่ครับ ใช้อันนี้ ใช้กับแบบเนี้ยกับเครื่องวงกลม กับเหยื่อข้าวโพด เดี๋ยวเราไปหาที่ดักเลาะนี่ครับกะเลาะข้างนา โอเคครับนี่ก็ดักเสร็จแล้วครับ
รอชมครับรอชม
มืดแล้วแล้วรอชมตอนกลางคืน กับตอนเช้าว่าจะมีว่าจะมีแต้มหรือเปล่า
อันนี้มือหนึ่งแล้วเนี่ยถ้ามือสองจะเป็นยังไง
อืม ไป เดี๋ยวไปยามหนูกันนี่กลางคืน ถ้าดักไว้ไหนวะ
อืม ก็ได้ข้าวๆให้มันรู้
ก็ได้ข้าวๆแต่ข้าติดไว้ในในอ่ะ
ตอนตัวเองไหม
เออซ่อนตัวเอง
ในห้อยเดียว มีติ๊กล็อกไว้เหยียบเองอยู่ห้ามเจอ
นี่ไง เอาแล้วดักไง นี่ลั่นเลยเว้ยตาม
โดนไหม
โดนที่เนี่ย
อืม
เนี่ยเอา
แข่งแข่งอะไรอะแข่งเหนียว
แค่นี้ให้ค่าก็ได้ค่าใส่ถุงมือเดี๋ยว จะถ่ายค่าก็ได้ มันๆครับแต้มแรกก็โดนแล้วครับ
สายสวยนะ
อืม
หมดมันขึ้นเลย ไม่เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน นี่แหละ
ม่านเลย
เอาไม่ได้หรอวะ
นี่นี่นี่
นี่ครับแต้มแรก สวยเลย ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อ เนี่ย
มันป่วยเปล่า
มันหากินข้าวกลางคืน
ไม่ใช่หรอกมันถ้านกปกติมันไม่
ไม่รู้
นี่นกรุดมา
นิ่งอย่างนี้หรอก
นกรุดมา
นกรุดไง มันเจ็บเลยเปล่านกตะเภาเปล่าวะ
ไม่เจ็บ นี่จับดูแล้ว
ไม่เจ็บ
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะไปโดนจับนี่เด้อ
นกตะเภาเปล่าวะ
นกรุดมาเนี่ย
กินข้าวโพดเปล่า
มันยังหากินไม่กินหากินกลางคืน ที่ใช่พิราบเนี่ย นกตะเภาไง
อืม
ถ้าไม่ใช่พิราบก็ตะเภาอ่ะ
Google YouTube ใช้ได้
นี่ครับ แต้มสอง หลังเดิมก็ตะกี้เลย
อืม
อ่ะแกปลดไหมหรือแกจะถ่าย
ไม่ใช่
ตัวไม่โต
เดี๋ยวตัวโตมันก็มา เออข้าวโพดมันจริงนะ
นะครับแต้มสอง ได้สองแต้มแล้ว สองแต้ม สวัสดีครับสวัสดีนานาท่านนะครับ ในนี้ก็เช้าแล้วหลังจากที่เมื่อวานเรามาใส่กับดักหนูไว้สิบอัน จนทุ่งนาหลังบ้านครับแล้วก็เมื่อคืนมายามได้ไป สองแต้ม เดี๋ยวเช้านี้เรามาลุ้นกันต่อ ว่าจะได้อีกกี่แต้ม ด้านไม่ติด อันแรกด้านไม่ติดครับ นี่เหยื่อหมด <coughs> น่าจะเป็นหนูน้อย นี่ติด หนูท้องขาว หนูท้องขาว โอเคครับนี่ก็เก็บเสร็จเรียบร้อยครับสรุปผลงาน เช้านี้ก็ได้สองแต้มครับ สองแต้ม เป็นหนูท้องขาว ท้องมันขาวๆเนี่ย รวมเมื่อคืนอีกสองแต้มก็เป็นสี่แต้ม ก็พอได้กินอยู่ครับ ถ้าใครชอบคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ